สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 บูรณาการร่วมกับกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โคกหนองนา เมื่อวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา แปลงร้อยตำรวจโทวิรัตจ้อยนิน หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัว อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท นายวิษณุวิทยวราวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานจัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 บูรณาการร่วมกับกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โคกหนองนา โดยมีนายวราวุฒิจันทร์สว่าง นายอำเภอวัดสิงห์ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวัดสิงห์ เครือข่ายโคกหนองนาจาก 8 อำเภอ เครือข่ายผู้นำจิตอาสาอำเภอวัดสิงห์ พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาท ผู้นำชุมชน ประชาชนที่สนใจ รวมจำนวนกว่า 80 คน ร่วมกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้ เพื่อเป็นการขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาพื้นที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ และเป็นการแสดงพลังความสามัคคีจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผ่านกิจกรรมเอามื้อสามัคคี โดยนายชัยณรงค์ กาญจนกันโหพัฒนาการจังหวัดชัยนาท กล่าวว่า การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โคกหนองนา พื้นที่ครัวเรือนต้นแบบที่จัดกิจกรรม เป็นแปลงศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ของร้อยตำรวจโทวิรัตจ้อยนิน หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัว อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ได้รับงบประมาณเมื่อปีพุทธศักราช 2564 โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปีพุทธศักราช 2564 มีพื้นที่จำนวน 3 ไร่ ได้รับงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 104,000 บาท สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย กิจกรรมขยายผลการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ครัวเรือนโดยรอบศูนย์เรียนรู้จำนวน 20 ครัวเรือน กิจกรรมปลูกต้นรวงผึ้ง กิจกรรมแซนด์วิชปลา กิจกรรมเยี่ยมชมผลผลิตจากแปลงโคกหนองนาและเครือข่ายโคกหนองนา กิจกรรม ฐานคนมีน้ำยา สาธิตการทำน้ำยาอเนกประสงค์ กิจกรรมขยายพันธุ์พืช สาธิตการตอนกิ่ง เสียบยอดติดตา และกิจกรรมหาอยู่หากิน แกงส้มไหลบัวอีกด้วย